สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง หมู่ปลายหมู่ทุกคนเนาะครับเนาะ วันนี้ก็มาพอกับบ่าวศักดิ์เขยใต้ อีกคือเก่า มื้อนี้บ่าวศักดิ์มา พามาเบิ่ง เครื่องที่บ่าวศักดิ์ ลงไปคลิปก่อนพี่น้อง กดได้ทีละหนึ่งสอง ได้ กดได้ทีละสี่แถวห้าแถวพี่น้อง บนเขานี่ก็ขึ้นถึงครับ บ่าวศักดิ์สตาร์ทไว้ บ่เคยสตาร์ทมาเกือบ จนหมดฤดูกาลทุเรียนก็บ่ได้สตาร์ทเลยพี่น้อง แล้วนะครับ บ่าวศักดิ์สิตีแถวนี้ น้ำใส่บ่ให้ เขาออกยอดนี่ซะก่อนพี่น้อง เอายอดนี่ใบนี้ซะก่อน ดูนะครับความแรงของเขาพี่น้อง ถือว่าใส่ได้นะครับ ปั๊ม เครื่อง ที่บ่าวศักดิ์วางหัวน้ำไว้ข้างบนแม่นเบิดเลยพี่น้อง ขึ้นได้เบิด ข้างบนเนี่ยบ่าวศักดิ์ตีทีเดียวพี่น้อง ตีทีเดียวเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้าแถวข้างบน ทีเดียวเบิดเลย อันที่เสมอกันน่าจะ ได้หลายแถวพี่น้อง ครับ ถือว่า มันทุนหน่อยพี่น้องเราต้อง เครื่องที่มีประสิทธิภาพนะครับ ใส่กะว่าสักสองสามปีพี่น้อง สามปีกันดีก็สี่ห้าปีพอละพี่น้อง ดูแลรักษาดีๆ โอ้ยอีกหัวหนึ่งพี่น้องฝ่ายนะเราสักตีอยู่ฝ่าย ถือว่าใช้ได้นะครับ ซักล่องน้ำไว้น้ำพี่น้อง ก็จะมีหัวที่ว่าลูก เล็กๆต้นเล็กเขาก็ผ่อน ผ่อนลงพี่น้อง คืออย่างให้เขาตีความตีกายนะ เขาก็ประหยัดน้ำน้ำ ก็ล่องน้ำไว้พี่น้อง ห่วงน้ำไว้นะครับฉีดยาพี่น้อง ถือว่าแห้งพอสมควรพี่น้อง เลย ถือว่าใช้ได้นะครับ ทุนเฮามันหน่อยพี่น้อง กำลังเริ่มทำ เริ่มทำทุนน้อยนะครับ บ่ค่อยเลยพี่น้อง ถือว่าแห้งพอสมควรนะเร่งก็บ่ได้เร่งสุด อีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งพี่น้อง ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้อง ถือว่าใช้ได้นะครับ เครื่องที่ บนเขาเนาะครับเนาะ ปั๊ม ปั๊มที่ดันบนเขาเนาะครับ นี่ก็แถวหนึ่งพี่น้อง นี่ก็แถวหนึ่งขึ้นไป ไปช่วง อันนี้เรา เหลือหัวเนาะพี่น้อง แตกพร้อมเมื่อไหร่ต่อ นี่ที่บ่าวศักดิ์ต่อมือว่าน ที่เป็นคลิปก่อนนะครับ แถวนี้ก็รั่วนะครับ ถือว่าดันไกลพอสมควรนะพี่น้อง บ่ดันไกลเด้ เครื่องขนาดตัวขนาดนี้นะ จากคุณแล้วพี่น้องไต่ คุณแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นเบิ่งว่าขึ้นฮอดควรบุนะ ไอ้นี่บ่าวศักดิ์ก็ขึ้นไปจนสุดได้พี่น้องต้นคูบ่าวศักดิ์ ดันขึ้นทีเดียวเลย ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือกับว่า แรงเกินสำหรับคน เฮาพอเริ่มปลูกเริ่มทำนะครับ เริ่มทุนร้อนเฮาก็บ่ทันมี ก็ต้องหาเครื่องที่เล็ก ประหยัดเฮาและมีประสิทธิภาพนะครับ ถือว่าปั๊มใช้ได้เลยนะครับ ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ ถ้าเป็นที่เสมอ บ่าวศักดิ์ว่าก็น่าจะ พอสมควรนะครับน่าจะแห้ง หัวนี่บ่าวศักดิ์ใส่อยู่สองร้อยห้าสิบนะครับ หัวสองร้อยห้าสิบลิตรพี่น้อง สองร้อยห้าสิบลิตรนะครับ สองร้อยห้าสิบลิตรต่อชั่วโมงพี่น้อง ส่วนมากบ่าวศักดิ์ที่ใส่หัวสอง สองร้อยห้าสิบนะครับ ขึ้นหมดพี่น้อง ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับเครื่อง สำหรับปั๊มดับเพลิงนะครับ ถือว่ามีประสิทธิภาพพอสมควรพี่น้อง แต่ว่าก็สิใช้ได้จักปีนั่นบ่สักกับ ก็ บ่รู้นะแต่บ่ซักใส่มาแล้วนี่เข้า เข้าปีที่สองนะครับ ถือว่า ก็เป็นคนก็พอไปวัดไปวาได้นะครับ ไม่ขี้เหร่จนเกินไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้เบิ่งครับ ว่าที่ บ่ซัก ไอ้นั่นหมู่ ลงไปคลิปก่อน บ่ซักบ่ได้สตาร์ทให้เบิ่งครับ บ่ซักก็เลยมา สตาร์ทนะครับสตาร์ทเครื่องดันน้ำ เลยมา ถ่ายให้ดูนะครับ ขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แน่เด้อพี่น้อง นะครับ ที่บ่าวซักที่ตีก็คือ ตีน้ำนะครับเพื่อเฮ็ดทำใบนี้อีกชุดหนึ่งนะครับเนาะ นี่ออกดอกลาหมูเนาะครับ ลากไปอีกนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สวัสดีครับ